ก็
ตรงนี้เลยปะ
เอาเปิดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้กาชานะผมวันนี้ก็จะเปิดกาชา Ayaka กันนะครับผมวันนี้ นะครับด้วยเพชรที่มีอยู่ทั้งหมดตอนนี้ก็ เจ็ดพัน นะครับผม <laughs> กับอีกห้าเม็ดตรงนี้นะครับผม
อ่า เล็งตัวอะไรไว้มั่งครับ
อ่าเล็ง
นอกจากตัวห้าดาว
เล็งหนิงกวงกับหยางเฟยนะครับผมจริงๆเล็งหมดเลยครับสามตัวนี้ครับเล็งหมดเลยครับ
ตัวไหนก็ได้ใช่ไหม
เอาหมดครับ ตัวไหนก็ได้ครับสี่ดาวตัวไหนก็ได้ครับ เหมาหมดครับผม ตอนนี้เหมาหมดครับแต่ว่าขอไม่หลุดเลทได้ไหมเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็โลที่ยี่สิบห้านะผมในประวัติที่เปิดไปแล้วทั้งหมดนะครับผม
ไม่กด
ก็โลที่ยี่สิบห้านะผมนับจากอ่าน้องคลีนะผม ประมาณนี้นะครับผม
อืม
โอเคนะผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะผม เอาครับสิบโลแรกนะครับผม ไป โอ้ยังม่วงครับม่วง สามสิบห้า
วางยาวๆอาวุธก็พอแล้ว
สีม่วงตัวอะไรนะผม อ๋อชงหยุนมานะผม
โอเคตัวนี้
โอเคนะผม เราก็จะไปต่ออีกสิบโลนะผม สี่สิบห้า โอ้โหม่วงข้ามเลยครับหนิงกวง หนิงกวงนี่ สี่หก แล้วเรียบร้อยนะผมเพิ่งได้เลยนะครับ
เอา
โอเคนะผม
ยังไม่ ยังไม่หลุดเลทนะฮะ
ยังครับยังตอนนี้โลที่สี่สิบห้านะผม ต่อนะผมต่อ ห้าสิบห้านะครับผม
เฮ้ยยังไง <laughs> เรียบร้อย
พอได้ไหมครับหนิงกวงพอได้ไหมครับ ตอนนี้เต็มแล้วฮัลโหล
นั่นแหละเอาไปห้าเม็ดนะฮะ
เอาไปเปิดอีกใช่ไหมครับ อาโลที่หกสิบห้านะผม
นี่ว่าต้องกดทีละอัน
หกสิบห้าก็ยังไม่มานะผมหนิงกวงมาอีกแล้ว
<laughs> สองชิ้นเลย <laughs> แต่อาวุธด้วยอันหนึ่งหลุดเลท
โอเคนะผมแล้วก็ไปที่ร้านค้าก่อนนะครับ
เฮ้ยไปเหมา
เราจะเอาให้หมดนะครับผม
นี่ว่าต้องเปิดทีละอัน จริง
เอาทีละอันเหรอพี่
เออ
โอเคนะผมงั้นรอบนี้เอาทีละอันนะผมเมื่อกี้หกสิบห้านะผม
มันจะ เมื่อกี้เราจะรีบร้อนเกินไปไงดวงมันจะไม่มาต้องกดทีละอัน
โอเคครับหกสิบหกครับ ยังครับผม
ยัง
หกสิบเจ็ด ยังครับ
เอาอะ ประกายแสงสีทองยังไม่มา
หกสิบแปด พอเหอะ น่ารอบที่แล้วน้องคลีก็ได้โลที่เจ็ดสิบกว่า หกสิบเก้านะครับ ก็ยังนะ เจ็ดสิบครับ
ไม่เคยเอ้ยเอ้ยยังยัง
ยังยังทำไมไม่ม่วงวะ
ยังไม่มาอีก
ยังครับผม ไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆ
อันนี้เพชรเข้าตัวแล้วฮะตอนนี้ ไม่มี เอชพี
โอ้มีแต่อาวุธทั้งนั้นครับตอนนี้
แล้ว
ยังไงต่อครับตอนนี้
เฮ้ย
ม่วง
เฮ้ย
โหเดอะเบล
เดี๋ยวหลุดเลทหลุดวะไม่หลุด
เอ้ยเดอะเบล
หลุดเรียบร้อยนะสองชิ้นเลยนะเมื่อกี้เห็นเฮ้ย เฮ้ยม่วงสองกันติดเลยไหม
ม่วงอีกแล้ว เฮ้ยหยางเฟย
โอ้ยังดียังดี
ตัวนี้ยังไม่เคยได้นะผม
เอา ยังไงฮะเฮ้ยถึงมาแล้วมาแล้ว
ทองมาแล้วหลุดเลทแน่นอนหลุดเลท
ยังไงเฮ้ย
เออ เออ
เรียบร้อย
โถ่
เรียบร้อยนะฮะ
เอ้ย
เอาว่ะเริ่มอุ่นๆแล้วตอนนี้
เออ
อ่า เดี๋ยวก็หมด นี่ไงได้ธาตุน้ำแข็งเหมือนกัน
มีแล้วอ่ะ <laughs> ตัวฮิวโถ
ไม่นะ
รอบนี้เกลือนะครับเกลือแบบเค็มๆเลยครับรอบนี้ ต่อไปเราสุดท้ายแล้วต่อไป
อ่า
ว่าแล้วเชียวผมไอเหตุการณ์นี้ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นมากที่สุดเลย
โอ้
<laughs> โถ่
อันนี้คือแบบหลุดแบบหลุดทั้งอาวุธ <laughs> ตัวห้าดาวเลย
ตัวสุดท้ายก็ยังเป็นฟ้านะผม
อ่า สามดาว
เออก็หมดแล้วตอนนี้
อ่ะเรามาดู เรามาดู ผลกำไรที่เราได้เอ้ย
次はどこに行くんだ？
เรามาดูสิ่งที่ได้รับกันนะผม
リーユへの名所を巡りたいなら。
เออ
สิ่งที่ได้รับนะผม
กี่สี
มาทำไมอะโหล
กิน
ขี่ขี่ซีหนึ่งไปนะครับ หนิงกวงซีหกนะครับ
อืม
แล้วก็ชงหยุน ซี สาม นะครับ
มันก็คือซ้ำ ไม่เห็นจะได้อาวุธด้วยนี่เมื่อกี้เห็นอยู่ใช่ไหม
ใช่ มันจะได้อาวุธด้วย แล้วก็นี่ตัวใหม่นะครับ เพิ่งได้เลย
เพิ่งได้
よいしょっと。
อย่างเฟยนะครับผม
うーん。
คือเปิดตู้อาวุธได้ไอ้เปิดตู้ตัวละครได้อาวุธ
爆弾持ちすぎたのかな。
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> ทำเอาจริงดิ เอาว่ะ ฮะ เมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้ หลุดไปไกลเฮ้ย มันมาติดกันเลยอ่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเมื่อกี้มาสามตัวติดคืออะไรวะ แล้วแม่งหลุดเลทด้วย จริงหยาจะมาจากไหนเนี่ย โอ้ my god ไม่นะ Ayaka จัง ไม่มาแล้วเลย โอ้ เฮ้ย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  อ๋อ โอ้แล้วเสียวแทน จงมาใช่ไหมอืมส่งมาละให้สั่น เจ้เจ้มาอีกแล้วนะเจ้ เจ้ เฮ้ยหลุดเหตุอีกโอ้โหหลุดดูดิ หลุดอะไรขนาดนั้น เฮ้ย ต้องมาแล้วอายา อายานี่มันดีจริงๆชนชั้นสูง ชนชั้นสูงนั่นเหรอตอนนั้นเดี๋ยวกูสั่งสอนให้ กูจะสตรีชั้นสูงนั่นเหรอ โอ้ กดที่หลังนะ ใช่ไหม เผื่อแบบเหนื่อยยังไม่พอใจ <laughs> กด น่าจะได้หลายพันอยู่ในเมืองเนี่ยเพราะว่ามันเมืองเปิดใหม่ แบบสวยเดียวญี่ปุ่นชอบ สไตล์ซามูไร ยังไง ต้อง ท้องยังยังยัง เฮ้ย <laughs> เห็นมีแสงนี่ มันจะชอบม่วงก่อนแล้วค่อยทองเลยให้เราลุ้นนะ จริง